ด้วยในปัจจุบันจำนวนประชากรในเขตเทศบาลนครระยองมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีผลกระทบต่อเรื่องของความคับคั่งในการสัญจรบนท้องถนน โดยเฉพาะบนถนนตากสินมหาราช บริเวณหน้าตลาดเทศบาลสองหรือตลาดวัดลุ่ม ทั้งยังปัญหาเรื่องการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จากการใช้รถใช้ถนน นายวิชิตศรีชลานายกเทศมนตรีนครระยอง จึงได้มีนโยบายกำหนดให้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร เพื่อให้ประชาชนเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หากท่านต้องการจะข้ามถนนบริเวณดังกล่าว ให้กดปุ่มสัญญาณ ซึ่งติดตั้งอยู่ที่บริเวณโคนต้นเสาไฟจราจร ซึ่งจะปรากฏรูปสัญลักษณ์คนเดินด้วยสีแดง และหลังจากที่ท่านกดปุ่มแล้ว สัญลักษณ์รูปคนเดินจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว โดยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่วิ่งผ่านไปมา จะหยุดอยู่ที่หลังเส้นทางม้าลาย ในช่วงเวลานั้น ประชาชนจะสามารถเดินข้ามถนนบนทางม้าลายด้วยความปลอดภัย ท้ายนี้ เทศบาลนครระยองขอประชาสัมพันธ์ กฎหมายทางม้าลาย ที่พี่น้องประชาชนชาวนครระยองควรรู้มาฝากกันด้วยค่ะ หยุดรถตามสัญญาณจราจร หรือเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัด ห้ามแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นก่อนถึงทางข้าม หรือทางม้าลาย สามสิบ เมตร ห้ามจอดรถบนทางม้าลาย หรือนับ สาม เมตรจากทางม้าลาย ลดความเร็วเมื่อเข้าใกล้ทางม้าลายหรือทางร่วมแยก ห้ามข้ามนอกทางข้าม หรือทางม้าลายจากจุดที่กำหนด หนึ่งร้อย เมตร ผู้ข้ามทางม้าลายหรือทางข้าม ควรปฏิบัติตามสัญญาณจราจรที่ปรากฏต่อหน้าอย่างเคร่งครัดเช่นกัน นครระยองห่วงใยใส่ใจทุกความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน